ดีคุณผู้ชมนะครับมาเจอกันในช่องของก้องโกศัยวันนี้มาเก็บเห็ดถั่วเหลืองนะฮะนี่ เก็บรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะนี่ เก็บรอบที่ หกที่เจ็ดแล้วนะนี่ มันก็เหลือไม่เยอะแล้วนะฮะ รอบแรกๆก็เหลือเยอะอยู่นะนี่ คือจะออกสองแปลงนะฮะคุณผู้ชมนี่ นี่ แปลงนู้น กับแปลงนู้นไม่เคยออกนะฮะออกสองแปลงนี้ นะได้กินสองแปลงนี้นะฮะ ส่วนมากตอนนี้ก็ เก็บไปกินเท่านั้นนี่ผมเก็บใส่ในถุงละ ในประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวก็จะ เก็บไปเรื่อยๆคุณผู้ชมนะ มันก็จะออก ตาม นี่ นี่นี่นะฮะ มันก็จะออก ตาม เอ่อ ตามเปลือกถั่วเหลืองที่เรา อัดอัดอัดไว้นะฮะวิธีการทำ ผมก็ลงคลิปไว้ให้ดูแล้วนะฮะ ลองย้อนดูคลิป หลังๆนะฮะผมก็ มีวิธีการทำ เห็ดถั่วเหลือง นะฮะ ถ้าใครมีเปลือกถั่วเหลืองเนาะ ก็สามารถที่จะทำไว้ทานกันได้นะครับ ผมเคยทำ สั่งข้าวโพดแล้วมันไม่ออกนะฮะ แต่ที่จริงถ้า ที่เขา ทำเขาใส่เชื้อ เชื้อเห็ดฟางด้วยนะฮะแต่ ผมจะไม่ใส่เชื้อเห็ดฟางนะส่วนมากผมก็จะ ใส่เกลือ เนาะ ใส่เกลือบางทีก็ จะใส่ ถ้าไม่ใส่เกลือก็จะใส่ ปุ๋ยนะฮะ ก็จะใส่ปุ๋ยยูเรียบ้าง นะครับแต่ส่วนมากก็จะใส่เกลือนะฮะคุณผู้ชม นี่มันหนาวมันก็จะ เชื้อรามันก็จะขึ้นราเห็ดมันก็จะขึ้นนะฮะขึ้น เราก็ สามารถที่จะเก็บไปทานได้นี่ นี่ นี่มันออกไม่ค่อยเยอะแล้วนะครับนี่ เก็บไป หกเจ็ดรอบแล้วนะนี่ มันก็เหลือไม่เยอะละ เชื้อมันก็จะหมดละ เดี๋ยวหมด เราก็จะ เอาทำปุ๋ยต่อนะ หมักทำปุ๋ย หมักทำปุ๋ยในนาต่อนะฮะ นี่ นี่ ออกมาแล้วนะฮะนี่ ส่วนมากตรงกลางมันจะไม่ค่อยออกนะฮะมันจะออกข้างๆเก็บเห็ดอ่ะ <laughs> บ่ใครมีเจี้ยละ เจี้ยมันจะหมดละ นี่นะฮะ เชื้อหมดมันก็ ไม่ค่อยมีดอกแล้วนะฮะ ถ้ามีเชื้ออยู่มันก็จะออก นี่เป็นเชื้อมันทั้งนั้นนะฮะนี่ นี่เป็นเชื้อรา ที่สามารถที่จะทานได้ อร่อยนะฮะ นี่นะฮะ นี่จอข้างๆนี่ นี่เชื้อราจะออกข้างๆนะฮะ สามารถเก็บพวกนี้ได้นะฮะเชื้อ ตรงนี้ก็พรุ่งนี้มันจะดอกใหญ่ขึ้นมา เราไปเก็บพรุ่งนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับคุณก้องโกศัย ก็จะได้ผลิตคลิปดีๆที่นำมา ฝากคุณผู้ชมกันแน่นอนนะครับ อี พี นี้ คงจะต้องลาคุณผู้ชมกันไปแล้วนะครับมีความสุข ทุกทุกท่าน สวัสดีครับ